สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแต่งตัวในการสไลด์กันนะทุกคน มาแต่งกัน ตัวละครเราก็ต้องปรับให้เป็นสีก่อน ผิวสีนี้ มานี้ ก็ทรงผมก็ใช้อันนี้นะ อันที่สาม ให้ส่วนตรงนี้ก็ อันนี้ อันที่ห้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นอันนี้ อันที่สี่นะ แล้วก็ อันนี้ อันที่สาม โอเค เดี๋ยวเลือกหน้าตาก่อน หน้าตาเราจะแบ๊วแบบอย่างเงี้ย โอเค อันที่สี่มันจะแบ๊วหน่อย ให้สีฟ้านี้ อีกข้างหนึ่งก็สีอันนี้ อันนี้ก็อันนี้ ดูให้แน่ใจก่อน โอเค ต่อไปก็ใช้คิ้วตรงนี้ โอเค แล้วเวลาตอนนี้เราก็ต้องแต่งอันนี้ ใช้ปากอย่างนี้นะทุกคน โอเค ต่อไปถึงชุดเราใช้สีนี้ ขาวดำ อันนี้เราก็จะใช้ ก็อันนี้ก็คงจะใช้อันนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็ต้องอันนี้ แล้วก็เราก็จะใช้อันนี้กันนะทุก ไม่ เราจะใช้อันนี้กัน แล้วก็เราจะใส่รองเท้าอันนี้ แล้วก็ใส่หัวนี้กัน อันนี้ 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 แล้วก็เราจะใส่อันนี้สีดำเข้ม อันนี้ก็สีดำเข้ม อันนี้สีดำขาว อันนี้ก็ อันนี้ สีขาว แล้วก็จะใช้อันนี้เหมือนกับสีขาว ไม่ปีกไม่มี แค่นี้ก็คือตัวละครเรา แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ที่อีกร่างหนึ่งดำทั้งตัว แต่งตัวเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่าดำทั้งตัว ลืมเขียนชื่อ โอเค แล้วก็ได้มาอันนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแหละ ก็แต่งเสร็จแล้ว แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย